สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำน้ำสำรองสรรพคุณก็เอาไว้ดื่มแก้กระหาย ช่วยระบาย ดูดซับไขมันในลำไส้ ลดความอ้วน วิธีทำไม่ยาก ไปดูสิ่งที่ต้องเตรียมกันได้เลยครับ ลูกสำรองอบแห้ง 100 กรัม น้ำตาลทราย 300 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา น้ำเปล่า 5 ลิตร เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เราเตรียมกระมังมา ใส่น้ำเปล่าลงไปเยอะๆ แล้วเทลูกสำรองอบแห้งลงไป แช่เขาทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา 1 ชั่วโมง ผ่านไป 1 ชั่วโมงลูกสำรองของเราก็พองตัวเต็มที่แล้วนะครับ ให้เราคัดเปลือกและเมล็ดออกได้เลย ค่อยๆช้อนเขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่คือลูกสำรองที่พองตัวเต็มที่แล้วนะครับ และอันนี้ก็คือเปลือกของเขา ดึงออกไปทิ้งได้เลยครับ ด้านในก็จะมีเมล็ดอยู่ นี่ครับ อันนี้ก็เอาทิ้งนะครับ ให้เหลือเป็นวุ้นใสๆแบบนี้ นำมาใส่กระชอนพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็ให้เราคัดแยกให้หมดเลยครับ พอคัดเมล็ดกับเปลือกออกเสร็จหมดแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูวุ้นกันชัดๆ นี่นะครับ จะเป็นฟองๆแบบนี้เลย ก็ให้เราเตรียมถุงผ้าที่เป็นตะข่ายแบบนี้มานะครับ หาซื้อได้ตามร้านทุกอย่าง 20 แล้วก็นำวุ้นลูกสำรองของเราใส่ลงไปได้เลย พอใส่เสร็จแล้วเราก็บีบออกมานะครับ การบีบลูกสำรองในผ้าแบบนี้จะทำให้เนื้อลูกสำรองละเอียดขึ้นนะครับ และก็ช่วยกรองเศษเปลือกและใยแบบนี้ได้ด้วย นี่ครับ นี่นะครับ นี่คือเนื้อลูกสำรองที่เราบีบผ่านผ้าออกมา พอได้แบบนี้แล้วเราก็ไปต้มกันได้เลยครับ ให้เรานำหม้อใส่น้ำ5 ลิตรขึ้นตั้งไฟ จุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำร้อนแล้วให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป เกลือป่น ตามด้วยเนื้อลูกสำรอง ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ต้มทิ้งไว้ในไฟกลางแบบนี้รอจนกว่าน้ำจะเดือด พอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้ก็พอได้แล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำสำรอง เดี๋ยวมาตักดูเนื้อกันครับ นี่นะครับเนื้อเขาจะเป็นวุ้นๆแบบนี้เลยเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวรอให้เขาเย็นตัวลงก็บรรจุใส่ขวดเก็บไว้ในตู้เย็นเก็บได้2 อาทิตย์นะครับเวลาทานก็ทานวันละขวดนะครับช่วยดูดซับไขมันในลำไส้ลดความอ้วนและก็ช่วยระบายครับทางบ้านลองไปทำตามกันดูวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ